รักษาตัวนี้ไว้ก็บอกเป็นชลประทานในฤดูฝน ดังนั้นงบ 13,000 ล้านเนี่ยเป็นตัวนี้สัก 2,000 กว่าล้านเองครับแต่ที่แพงหมื่นล้านก็คือค่าคลองชลประทานที่กระจายไปในพื้นที่ชลประทานฤดูฝน
ซึ่งไม่บอกชาวบ้านว่าต้องเวนคืน5,000 ไร่
แล้วก็เนื้อที่คลองชลประทานที่กระจายเป็นมือเนี่ยหมื่นไร่ตอนนี้ชาวบ้านไม่รู้ว่าต้องเวนคืน
อ๋อนี่เป็นความลับอยู่
ครับครับแต่ตัวนี้ก็ 13,000 ไร่ตัวนี้
ไม่ประกาศ ชาวบ้านไม่รู้
13,000 ไร่
เราให้ได้นะแต่ว่าบอกเฮ้ยที่ใครจะโดนละ
คราวนี้ตรงนี้มันดีกว่าเหมาะสมกว่าแต่ว่าทางฝ่ายการเมืองเขาบอกหินธรณีวิทยามันไม่เหมาะสมซึ่งในเชิงวิศวะหรือทางธรณีจริงมันจัดการได้อยู่แล้ว นะครับเขาก็บอกไม่เหมาะสมแล้วตอนหลังๆเมื่อก่อนมันไม่มีคนอยู่มีที่คุณสวัสดิ์ไปตัดไม้แต่ตอนนี้มีคนอยู่ 2,000 3,000 ครอบครัวครับแทบจะเป็นอำเภออยู่แล้วอ่ะ
คนเต็มเลย
นะครับก็เลยตรงนี้ก็ย้ายไม่ได้แล้ว ดังนั้นก็เท่ากับเราก็เสียโอกาสในการพัฒนาไปแล้ว
ก็เรียก ตลิ่งสูงนะ
แม่เล่
แม่เล่ตำบลแม่เล่
ตำบลแม่เล่ ครับ
คือ
ครับมันเป็น water gap อยู่แล้ว
มันเกิดอยู่แล้ว แล้วตรงนี้เนี่ยลำน้ำลำเดียวนะฮะอาจารย์ แล้วถ้าสร้างอยู่ตรงนี้เนี่ยลำน้ำจะมาจากข้างหลัง มาจากคลองแบ่งมาจากคลองแม่เล่มาจากอะไรอย่างเงี้ย สายมันตรงนี้ตรงเนี้ยลำเดียวเอง
คือ เนี่ยฮะอย่างที่พี่กินบอกนี่ก็สายหนึ่งนะฮะนี่ก็สายหนึ่ง
ข้างบนด้วย
นี่ก็ตรงนี้อีก12สาย อันนี้อีก12สายที่ลงแม่วงก์ดังนั้นกั้นเขื่อนตรงนี้มันไม่แก้น้ำท่วมเพราะว่าน้ำมันมาจากนี่ เมื่อฝนตกคราวที่แล้วผมไปวัดน้ำฮะตรงนี้มี1ใน 5เองครับ1ในคือมาแค่ 20% เองของวัดน้ำตรงนี้กับวัดน้ำตรงนี้ครับ น้ำตรงนี้แค่2ส่วน นะครับแค่นั้นเองนอกนั้นมาจาก 78% มาจากตรงนี้ อันนั้นผมวัดได้20ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอันนี้ผมวัดได้5ลูกบาศก์เมตร ตอนนี้ถ้าเกิดไม่สร้างเขื่อนนะฮะถ้าไม่สร้างเขื่อนปัจจุบันเนี่ยผมนับถึงเนี่ยนะฮะวันนี้แถวเนี้ยทุกวันนี้เขาก็ทำนาได้ปีละ3ครั้งอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเลยผ่านไปเนี่ยก็ใช้น้ำใต้ดินก็ทำได้2ครั้ง3ครั้งตามสภาพเลย นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลงงบพัฒนาไปเนี่ยให้แต่ละตำบลขุดสระ แล้วแถวนี้น้ำบ่อตื้นเนี่ยไม่ใช่น้ำบาดาลนะมหาศาลเลยขุดสระสูบน้ำด้วยไฟฟ้าสร้างกองทุนเนี่ย เอา 13,000 ล้านหาร25ตำบลเนี่ยจะได้ตำบลละประมาณ 200-300 ล้านเนี่ยเขาไปพัฒนาระบบเล็กๆเนี่ย ทำได้สบายเลยฮะ แล้วในทางวิศวะแหล่งน้ำเนี่ยปัจจุบันเขาไม่นิยมให้ชาวบ้านปลูกทำนา3ครั้งอยู่แล้วเพราะว่าน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่พอยกเว้นปทุมธานีอยุธยา มันทำไม่ได้ นะฮะคือน้ำเท่าไหร่มาก็ไม่พออย่างวันนี้ถึงสร้างเขื่อนก็ได้ชลประทานฤดูฝน หรือถึงจะทำที่เขาชนกันก็ได้อีกคลองเดียวนะฮะ ก็ทำได้อีกคลองเดียวไม่ได้3ครั้งแล้วก็ได้2ครั้ง งอ่ะแล้วถ้าบังเอิญฝนแล้งมันก็จบ และปัญหาใหญ่คือว่า พอไปสร้างเขื่อนตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับตรงนี้มันเป็นป่าเต็งรังหมดเลยฮะมันเป็นเขตเงาฝนแต่ไอ้เขาเนี่ยเป็นป่าดิบชื้น ฝนที่มันมาจากอันดามันเนี่ยมันข้ามฝั่งอุ้มผางมาครับแล้วมันชิดมาตกตรงเนี้ย เขื่อนเพราะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่าไอ้นี่ฮะทับเสลา ทำแล้วเมื่อตั้งแต่ปี 13มันไม่เคยมีน้ำเลยครับ น้ำไม่เต็มเลยคือทับเสลาเนี่ยกะเอาน้ำไปใช้หนองฉางปรากฏว่าวันนี้น้ำใช้ได้แค่นี้ครับหมดแล้วทุกปี นะฮะเขื่อนก็พังด้วยข้างล่างก็มีห้วยขุนแก้วก็ไม่มีน้ำเหมือนกัน วันนี้คลองโพไปดูแล้วต้นน้ำข้อมูลชลประทานน้ำแล้งวิกฤต
ก็คือเขาเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี2
ต้นน้ำ
ปีแล้วฮะแล้วพอมันเก็บน้ำ
ไม่มีน้ำ